50 mutate จากนั้นก็จะให้ XP ตอนนี้เท่าไหร่ครับ จาก 21 กลายเป็น 22 เมื่อกี้10,000นะ ไม่ได้หมื่น XP เลยอะต่อตัว เอาออกไปแล้วทำไมมันยังขึ้นอยู่วะ แล้วถ้าพี่วางไปปุ๊บมันจะให้ XP ไหมให้ไหมให้หรือเปล่า ให้ได้ให้เฉยโอ้สำหรับใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีการฟาร์มแบบ AFK เนี่ย พี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนะไม่ระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย 24 ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง และสำหรับใครคนไหนนะที่เพิ่งแชร์ครั้งแรกเนี่ย ให้ทุกคนกดไปที่ UVIP จะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี 4 ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ถึงพี่บอกว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศ แต่ก็อยากเล่นแบบ Grow a Garden อยู่ดีทุกคน เอ๊ะเรากลับมาแบบ Grow a Garden กันต่อทุกคนคลิปแรกคือเราต้องการปลูกไอ้เจ้าต้นคริสต์มาสไปหรือว่าไอ้เจ้า Gift Berry คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวละครใน season pass กันสักหน่อย ตัวละครที่อยู่เนี่ยนะคือมีตัวละครทั้งหมดประมาณ 3-4 ตัวมั้ง มี1Snowman Soldier 1 ตัว แล้วก็ Snowman Builder มี Arctic 1 Frost Dragon มีทั้งหมด4ตัว 4 ตัวละครนี้นะคือพี่ได้ลองใช้มาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไอตัวละครเจ้า Arctic Fox เนี่ยคือพี่ยังไม่แน่ใจนะว่า skill เนี่ยมันคืออะไร แต่ส่วนไอ้เจ้า Dragon Frost เนี่ยคือเหมือนจะทำการเปลี่ยนmutate จาก Frozen เนี่ยให้กลายเป็น Glacier หรือ Gale อะไรสักอย่างเนี่ย ฟังดูงงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงดิพี่ลองวางให้ดูก่อนแล้วกัน ส่วนตัวละครในเจ้า Snowman เดี๋ยวค่อยใช้ทุกคน ตัวละครมีอะไรมาก ก็แค่ให้ไอ้ cosmetic กับ Snowball มีแค่นี้เลย โคตรน้อย อ่ะ มา Dragon Frost มาครับ 1 ตัว นี่ทุกคน ทุกๆ 8 นาที Mutate Frozen ทุกๆ Mutate เนี่ย ที่อยู่ในระยะวง 30 จะเปลี่ยนเป็น Glacier Mutate และจากนั้นนะ Mutate Frozen ที่ถูกเปลี่ยนไปเนี่ย คือเขาจะเอาไปกลายเป็น XP แทน แล้วก็จะส่งให้กับสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในส่วนของเรา น่าจะทุกตัวมั้ง อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะแต่สูงสุดคือ10,000 XP ก็ถ้าที่พี่ไปลองใช้ดูก็คือมันสูงสุดประมาณ 50 mutate หรือ 50 ผลนี่แหละ ถ้าวาง 1 ตัวในสวนใช้ไป 2 รอบ อายุก็จะเพิ่มมา 21 ทุกคน นี่คือพี่ลองใช้ไปแล้ว ก็ถือว่าเยอะนะ มันก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ อ่ะ เดี๋ยวลองเอา Mimic ออกมาให้ดู น้อง Mimic อ่ะ วางมาเลยครับ อ่ะ 13โอ้ passive หมด อ่ะ boost หน่อยก็ได้อะลากทอยตอนนี้ก็ขาดแคลนนะ เริ่มขาดแคลนนะลากทอย อ่ะ ใช้ไปปุ๊บ ในระยะวง 30มาโดน boost ใช่ไหมน่าจะเยอะกว่านี้ นี่ทุกคน จาก Mutate Frozen ก็จะกลายเป็น Mutate นี่ Glacier ฟึบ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 ใส่ไป มันจะทำอยู่ที่ประมาณสัก 50 Mutate มั้ง เดี๋ยวค่อยดู ตอนนี้มันทำเสร็จ 50 Mutate จากนั้นก็จะให้ XP กับไอ้เจ้า Dragon เพราะว่าพี่มีอยู่ตัวเดียว ตอนนี้เท่าไหร่ครับ จาก 21 กลายเป็น 22 เมื่อกี้10,000นะ ไม่ได้หมื่น XP เลยอะต่อตัว เป็นไง <laughs> แม่งก็เยอะมากอ่ะพี่คิดว่าตัวละครนี้แม่งก็ดีจะจัดเลยนะสามารถปั๊มเลเวลได้เลยอ่ะตัวละครมีประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ส่วนเจ้า snowman กับไอ ส่วนเจ้า snowman สองตัวนี้คือ มันไม่ค่อยมีอะไรมากอ่ะเหมือนจะเป็นการสร้างเดี๋ยวไปนึงนะ เดี๋ยวพี่เอาออกมาให้ดู snowman เอ้ยเดี๋ยวเอาออกไปแล้วทำไมมันยังขึ้นอยู่วะ แล้วถ้าพี่วางไปปุ๊บมันก็จะให้ mutate ปะเอ้ยมันจะให้ XP ไหมให้ไหมให้หรือเปล่าให้ได้ให้เฉยโอ้เวล11โอ้ เฮ้ยเราเก็บตัวละครมาแล้วมันก็ยังให้ mutate อยู่นะเป็นไปได้ยังไงวะโอเคเอาเดี๋ยว snowman อีกตัวหนึ่งไปไหนวะอยู่ไหนอะเอานี่เนี่ย snowman soldier ทุกๆ2ทีนะคือเขาจะให้ snowball กับเราประมาณ6อันเพราะว่าพี่เคยได้มาแล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่ง snowman ไอ้เจ้า builder ทุกๆ3ทีเขาจะทำการเอา กิน fruit แหละกินผลไม้ที่ติด mutate โคจากนั้นนะเขาก็จะให้ไอเป็นเหมือน cosmetic reward อะคือพี่ได้มาแล้วทุกคนมันเป็นเหมือนป้อมปราการหรือว่าเป็นพวกปราสาทหิมะเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันดีกับคนที่ชอบตกแต่งบ้านอะไรประมาณนี้อ่ะตัวละครมีแค่นี้ส่วนเจ้าอาร์กติกขอดูหน่อยสิเป็นยังไงไอ้เจ้าอาร์กติกโอ้ยฝนตกสีเขียวเอาวางมาเลยครับน้องอาร์กติก ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างที่จะแปลกไปนิดนึงนะคือพี่ก็ลองมาหลายรอบแล้วเหมือนเขาจะทำการขโมยผลไม้เนี่ยจากไอ้ต้นไม้ทั้งหมด24ต้นไหมคือพี่ต้องมีต้นไม้ทั้งหมด24ต้นหรือว่าผลไม้เนี่ยคือเขาบอกปะเหมือนจะเป็นต้นไม้ไหมทุกๆ24นาทีนะคือเขาทำการเอาผลไม้จากต้นไม้24ต้นในสวนของเราและจากนั้นก็จะ reset ไอ้ร้าน seed shop ทุกคนไม่สนใจผลไม้ที่ติดเป็น favorite ด้วยคือ24ต้นเนี่ยคือต้นเดียวกันได้ไหมอันนี้คือพี่ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าพี่ลองดูหลายรอบแล้วเหมือนมันจะไม่เอาต้นไม้ต้นเดียวกันมั้งอ่ะเดี๋ยวลองดู mimic ก๊อปมาสิมันควรจะเดินไปเอาผลไม้จากต้นอื่นมาสิเอาลองดูนะ10ปึ๊บอ่ะ24เนี่ยไม่เจอทุกคนคือพี่ว่ามันอาจจะต้องเป็นต้นไม้คนละ type กันอ่ะมันถึงยอมทำแป๊บนึงนะอ่ะลอง reset เป็นไอโอ้ส่วนที่2ดูในส่วนนี้บอกเลยว่าต้นไม้น่าจะเยอะดูดิว่าจะได้ไหมยังไม่เจอเหรอคือมันไม่พอหรือยังไงวะเฮ้ยมันจะไม่พอได้ไงคือพี่ก็ปลูกทุกต้นแล้วนะแป๊บนึงนะเว้ย1 2 3 4 5 6 22 23 24หรือว่าเราขาดผลไม้ผลไหนไปแป๊บหนึ่งนะในส่วนของเราคือมันมีแครอทปะไม่มีใช่ไหมส่วนเราน่าจะไม่มีแครอทแป๊บนึงทุกคนพี่ขอลองปลูกก่อน มีแครอท1แล้วก็ดอก orange 1อ่ะ orange 1มีอะไรอีกมี butterfly buttercup อ่ะ buttercup 1แป๊บหนึ่งพี่ขอเก็บไอ้ mimic ก่อนแล้วก็ไอ้ดอกทิวลิปมีไหมเนี่ยหรือว่าวางหมดแล้วหมดแล้วมั้งเนี่ยมันต้องครบ24ต้นในสวนของเรามาถึงจะทำงาน orange orange วางแล้วอ่ะมีอะไรอีกเนาะ ผลไม้ moon mango ขอผลที่มันโตเร็วๆอ่ะ ลองดูไม่รู้ว่าครบยังแป๊บหนึ่งนะ Mimic มาแล้วก็ boost passive small boost medium boost large boost ดูสิพอไหมปึ๊บหมุนฟึบยังอีกเหรอ แป๊บหนึ่งนะคือพี่ต้องหามันยังไม่ครบอีกเหรอวะอ่ะยัดเข้าไป3ต้น candy corn ghost pepper พี่มีแล้วฟักทอง ไม่น่าจะจำเป็นอะ coconut ไม่เอาอะโตช้า bamboo เราน่าจะมีหลายสายพันธุ์อยู่อ่ะวางไป bamboo lucky bamboo แล้วก็ bamboo tree bamboo ธรรมดาอ่ะตรงนี้ อ่ะรดน้ำมาครับน่าจะครบแล้วมั้งพี่ว่านะไม่ครบไม่รู้จะพูดว่าไงนะฮะอ่ะโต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 เร็วๆ lucky bamboo มีอะไรอีกอะครบยังในนี้เราขาดอะไรไปบ้างอันนี้มีแล้ว elder มีแล้วอันนี้มีแล้ว crimson ไม่มี zebra ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีแต่ในนี้เหมือนพี่ขาด sun ไหม sunflower เนี่ยยังไม่มีเลยยังไม่ได้ใช้แต่ก็ทดแทนมาแล้วนี่ฟักทองมีแล้วแอปเปิลมีแล้ว ทิวลิปมีแล้ว buttercup มีแล้วมีหมดแล้วนะเฮ้ยไม่น่าจะขาดเลยนะเนี่ยมีหมดแล้วหมดยังแต่ยังไม่โตใช่ไหม1 ชั่วโมงเลยเหรอวะถึงจะโตเนี่ยโกออครับ <laughs> รอบนี้ถ้าไม่ครบ24ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วนะฟรึบ โอเคต้อง24นะพี่ว่ามันน่าจะเกินแล้วเกินสุดๆเลยมาครับน้อง Mimic ทำงานหน่อยเร็ว ถึงเวลาแล้วเขาจะเอาผลไม้ไป24ผลแล้วจากนั้นก็จะไป reset ร้าน seed อ่ะโอเคมันเอาละปึ๊บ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 เอาเสร็จปึ๊บ จะ reset ร้าน seed ยังไงครับ reset ไงวะหมายถึงว่า reset แบบรีไปเลยเหรอเฮ้ยไม่เห็นภาพว่ะแค่ reset ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้เติมสต็อกแค่นี้เหรอ พี่ว่าเหมาะสำหรับคนที่ AFK ไอ้ร้าน seed มากกว่านะเติมอันนี้ได้ไหม <laughs> อยากได้ไอ้เปปเปอร์มินต์อะของดีอย่างนั้นทุกคนก็คือมันมีโอกาสที่ไอ้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเวลาฟักออกมามีโอกาสติดเป็นไอ้ peppermint mutate อ่ะตัวละครมีประมาณนี้ทุกคนงั้นก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละครับ สุมีไปเลยนะครับ